สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาร้อยดอกไม้จากหลอดนะคะ เราจะร้อยจากมุมด้านไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ เราจะร้อยสองชิ้นมาติดกันก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ประผูกติดกันนะคะ ผูกให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาร้อยอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ใช้ทั้งหมดห้าชิ้นนะคะร้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาร้อยติดชิ้นที่สองนะคะ ร้อยจากมุมด้านนอก เข้าไปหาด้านในนะคะ ตรงกลาง ดึงอีกชิ้นที่สามให้ติดกันนะคะ ชิ้นที่สี่ก็ร้อยเหมือนกันนะคะ จากอีกมุมหนึ่งทำแบบเดียวกันนะคะ เอาสองชิ้นนี้มาติดกันนะคะ ร้อยจากมุมด้านนอกเข้าไปหาด้านใน ของชิ้นที่สามนะคะ ตามรูปเลยค่ะชิ้นสุดท้ายนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะเอามาติดกับชิ้นที่สี่ ร้อยจากด้านนอก เข้าไปด้านในตรงกลางเลยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ เราก็จะเย็บ ติดกันนะคะ เราก็จะเย็บจากตรง ด้านกลางนะคะ ออกมาหา ด้านนอกนะคะ ตรงมุมแหลม ดึงได้ให้ตึงนะคะ แล้วเราก็จะ เย็บจากมุมปลายแหลมอีกชิ้น ที่อยู่ด้านขวามือนะคะ มุมด้านนอกนะคะ เย็บเข้าไปเลยค่ะ ก็จะไปโผล่ตรงกลางดอกนะคะ เพื่อให้สองชิ้นนี้ติดกันนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ผูก ดึงได้แล้วก็ผูกตรง กลางนะคะ ให้แน่นนะคะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบเดียวกันแบบนี้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ พอได้สองชิ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ จะนำมาประกบกันนะคะ อันดับแรกก็ ร้อยจากมุม ไหนก็ได้นะคะ ชิ้นไหนก็ได้นะคะ ตามรูปเลยค่ะ ทีนี้ก็เอาชิ้นที่สองนะคะ มาประกบใส่กัน โดยให้ข้อต่อของชิ้นตรงกันนะคะ แล้วก็ร้อยติดกันค่ะ ตรงข้อต่อ แล้วก็ดึงได้ให้แน่นนะคะ ประมาณ สองสาม รอบนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่า แน่นดีแล้วนะคะ จับมัดได้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ร้อยตรงมุม ดอกทางซ้ายมือนะคะ ไปโผล่อีก ตรง มุมหนึ่ง แล้วก็ดึงด้ายออกมานะคะ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ แบบ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ผูก ชิ้นที่หนึ่งเข้ากับชิ้นที่สองค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ แล้วก็ร้อยคล้อง แล้วก็ผูกด้าย ให้สองชิ้นติดกันนะคะ วนไปจนครบทำแบบเดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆ ร้อย ตรงมุม ด้านที่มีเชือกมีด้ายออกมานะคะ ทำแบบนี้จน ทั้งสองชิ้นติดกันจน ครบ ประกบติดกันจนครบนะคะ พอติดกันเสร็จหมดแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาเย็บส่วนที่ต่อขึ้นไปที่เป็นมุมเหลี่ยมนะคะ เราก็ร้อยตามภาพเลยนะคะแล้วเราก็เอามาต่อกับตรงที่เป็นส่วนสามเหลี่ยมของสีชมพูนะคะ ตรงนั้นร้อยสักสองสามรอบนะคะ แล้วเราก็ผูกให้มันแน่นนะคะ ผูกด้ายให้แน่นค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบห้ามุมนะคะ ห้าดอกเลยค่ะ ทำแบบเดียวกันนี่แหละ ตามภาพเลยนะคะ เพื่อนๆ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ผูกมัด ให้แน่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ